พาไปชิมอาหารรสมือเทพสร้าง รับบรรยากาศธรรมชาติสุดฟิน
ที่ Du ble' Cafe by Wish You Rich อยู่ใกล้กรุงเทพคลอง6ปทุมธานีนี่เอง
เข้ามาแล้วขอตะลึงกับใบเซอร์เหล่านี้ ดีกรีจาก Le Cordon Bleu ที่ไม่ว่าจะอาหารคาวหรืออาหารหวาน ก็ทำออกมาแบบดูน่า eat สุดๆหูยแบบนี้คาดหวังแล้วนะ ขอเปิดมาด้วยเมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งหน้าตาสุดเย้ายวนใจ ขนาดให้มาชิ้นใหญ่โบใหญ่กว่ามือแล้วอีก
เนี่ย แล้วก็
จิ้มกับซอสที่เขาให้มาชุ่มฉ่ำมาก ส่วนเมนูข้าวซอยเนื้ออันนี้เรายกนิ้วให้เลย เครื่องแกงทำเองให้เนื้อมาชิ้นโตๆแบบนี้ สัมผัสแรกที่ได้ลิ้มรสคือเข้มข้นมาก
แล้วเนื้อคือไม่เหนียวเลย
นุ่มฉ่ำเคี้ยวเพลินกำลังดี และขอต่อด้วยข้าวผัดสับปะรด จัดจานสวยอลังรสชาติแบบอร่อยทำถึง เป็นข้าวผัดสับปะรดที่จริงใจ
ต่อด้วยเบอร์เกอร์เนื้อเขาทำเองยันตัวแป้งเนื้อหมักสูตรพิเศษ
ใช้ รสชาติฟินระดับ10
ที่นี่เขาขึ้นชื่อครัวซองมาก ใครไม่กินครัวซองถือว่าพลาด อย่างเราจัดมาเป็นช็อกโกแลตครัวซอง แล้วก็pastry cream ครัวซอง คือครัวซองกรอบมาก หอมเนยแบบตีขึ้นหน้าเลย เคี้ยวเพลินนุ่มหนึบกำลังดี ส่วนเมนูเครื่องดื่มเขาก็มีหลายเมนูให้เลือก ทั้งชาและกาแฟ เครื่องดื่มนี่เขาทำถึงทุกแก้ว อย่างเราไม่กินกาแฟเนี่ยยังอร่อยมาก
คือเรามันเป็นชา lover ไง
คือดูดแก้วนี้ไปตะลึงไปเลยค่ะ เข้มข้นมาก
กินอิ่มแล้วขอไปเดินย่อยทำคอนเทนต์สักหน่อย
นี่เขามีทั้ง indoor และ outdoor
ตกแต่งให้ feel แบบธรรมชาติสุดๆ ใจสายคอนเทนต์แบบเรามาก
มานั่งพักผ่อนชิลๆระหว่างวัน
ได้กินอาหารและเครื่องดื่มรสชาติแบบเทพสร้าง
กับคาเฟ่ย่านคลอง6 Du ble' Cafe
เขาเปิดทุกวันเวลาตามนี้เลย